Kept you waiting, huh?
บท
โอ้ยผมอยากรู้จังเลย มีกันประมาณเนี้ยตัวละครแล้วมันจะได้เป็นตัวอะไรในบทแรกวะ
อันนี้คือบทแรกอ่ะ
ใช่ใช่
Defense of
บทบทที่ไปไปช่วยจากไปช่วยหมู่บ้านนะพี่ ที่คนวิ่งออกมาหน้าหมู่บ้านแล้วก็โดนฆ่า
skip เหรอ
skip เลย
โอเค skip
อุ้ยซื้อตรงนี้ได้เลย
พี่ขอเป็นอ้าวใครเป็นกัปตันอ่ะ
มีผมเอง
ไอ้ยผมผมผมต้องผมต้องเอ่ออยากเล่น Medivh แต่มันไม่ใช่ Medivh
เออพี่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 ทั้งพี่ทั้งหมดเลย เอาเอาอะไรดี มี aura movement speed สิบ attack ห้า
movement speed ตัดออก
งั้นพี่เป็น
แล้วก็มี
มีคนเป็นกัปตันแล้วนะ
healing
นี่ผมขอตรงนี้ขอตรงนี้
เอา
งั้นพี่เป็น Spellblade แล้วกัน
หรือว่าเอา shockwave
Shockwave Shear Wave
คือ skill ผมเป็นอย่างเนี้ยเป็นเป็นชอเล่น
เฮ้ย Spellblade แม่งตี stun ว่ะโอเคโอเค
นั้น
skill ผมเป็น clan อ่ะ
งั้นเอาทำ damage เลยนั่นพี่เอาเป็น heal ให้แล้วกัน
เอา shockwave เดี๋ยวผมแทงให้
แต่พี่ไม่มีทหารนะ
นี่ไงพี่ทหารสีฟ้าอ๋อเออน่ะ
เฮ้ย
พี่ซันนี่อะน้องพี่ซันนี่
ซันซันนี่ซันนี่เขาหยุดอันนี้ไป
พี่ก้อง ทหาร
หืม
ซันนี่หยิบลืมหยิบทหารมาตัวหนึ่งหรือเปล่าออกมาแล้วเหรอ
มามา
สตาร์โลส follow the law มาพี่สองคนนี้จะเป็นของใคร
ของพี่แน่ๆฆ่าเด็กได้ไหม
Follow the law อ๋อใช่ของพี่
เอาเฮ้ยเฉย
ของพี่
โอเค
พี่ก้องคิดเหมือนผมเลยเมื่อกี้มันวิ่งมาแล้วฆ่าได้วะ
ไอ้ยาอย่าอย่า
Please, you're my only hope.
กัปตัน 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 กัปตันรอก่อน
กัปตันรอ
ได้ครับ
รอรอจะใช้
โอเค
กับตันควิกเควสกับตันควิกเควส
โอเคครับท่าน เดี๋ยวผมแทงให้ครับท่าน
พี่เอ้ยพี่ไม่พี่เอาตีตันมานะ เอาตีตันมา
ไม่เป็นไร
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห
อะไรอ่ะอู้อูนี่โนมเหรอนี่โนเหรอนี่เจอมูนโซนเนี่ยเนาะมูนโซน
แต่ตอนมี shockwave
นี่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 
อาทัดกูโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยมันนำเปลืองจัดเลย shockwave ดีได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้เวลไม่ขึ้นเลย
จะบอกนะพี่ก้อง พี่ก้องตัวพี่เป็นตัวตีไกลที่ตันได้เหรอถามจริง
ใช่
อ่านี่กูเลย
พี่ตัวตีไกลตันได้อ้าวแม่ง
<laughs> กัปตันตีบ้าน
ไอเด็กเชี่ยนี่ มันเล่นไก่
อืม
ใคร
เอ้ย
ไม่น่า
ใครแทง
ใคร
เชื่อ
ใครเอาฮิวมาเปล่า
โนมโนมตัวเดียวกินอิ่มเลย
ไหนไหนไหน ฮิวฮิวทหารให้พี่หน่อย
เอาตัวไหนตัวไหน
ฮิวฮิวเบพี่หน่อยอ่ะ
ได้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 
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่นี่ฮิวเบหน่อย
โอเคเห็นแล้ว
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวผมไอ้นี่ไปค้างนะอย่าอย่าไปตรงล่องล่องหมู่บ้านนะ ขอ
ไอ้แมวแมวพี่แค่โจรเอง
<laughs> มันจากจากสภาพโนเมื่อกี้คือเป็นฝูงเลยนะ
เดี๋ยวพี่ยังไม่ รอพี่ก่อนรอพี่ก่อนผมผมมาไม่ทัน ผมมาไม่ทันแล้วผมโดนลุมตีนก่อน
ผม status เดียวกับอาทัศเลย
เราเราเราต้องเราต้อง อ่าคาด ฟาร์มเวลเท่าที่ได้ด่วนเพราะว่าเราจะได้เวลสองไงตามบท
ใช่ใช่ใช่ ผม status เดียวกับอาทัศเลย
พี่ ตันนี่แล้วก็เติ้ลจะอยู่แนวหลัง
โอเคโอเค
อืม
แต่เมื่อแต่รู้สึกว่าพี่จะอยู่ตรงกลางพี่จะอยู่แนวกลางๆมั้งเพราะพี่ตีไม่ค่อยไกลเท่าไหร่
ได้ ผม skill ก็ไม่ได้ไกลนะเอาเฮ้ยอะไรเซฟอัดช่วยด้วย
ไม่ไม่
ไม่ช่วยเฮียกับดัก
ช่วยด้วย
โอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อ้าวแค่นี้
โน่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 
เออตีตันด้วยตีตัน
นี่
มูนโซน
โอ้ยโอ้โห โอ้โห
เมชาแมนเลยเนาะ
ชิวเลย
เมชาแมน
ชิวเลย
อ่า
โอ้ยชิวแล้วพี่ตอนนี้ตอนนี้ชิวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สกอร์ฮิวเดี๋ยวเก็บไว้ที่เอ่อเก็บไว้ที่มุนเก็บไว้ที่นู่นเลยเก็บไว้ที่นัดไว้ก่อนเลยเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ฮิวแนวหลังให้อีกทีหนึ่ง โอเค
ไอแหวนนั้นมันทำอะไร
ไอ
เอ้ยไอ้นี่เราจะได้บัฟอะไรนะ
แบนดิต
บัณฑิต
เอ้ยเอาบังเลยบังเลยบัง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 
บอดี้บล็อกบอดี้บล็อกบอดี้บล็อก
ดิบอกบอดี้บอก
บังเลยบังบังเออบัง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 
ดิบอก
บังบังเร็ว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 
ดิบอก
เฮ้ยเฮ้ยพี่อยู่เดินอยู่เดิน
เวเลย
ลุมเลยกองทัพอัศวิน
ลุมเลย
ไปเลย
มูนโซนมันตัวเอ็นโอ้โห แล้วกูจะกดตัวเอ็นเพื่อล้อมไม่ทัน
ไปเลย ไปเลยใส่เลยใส่เลยใส่เลยกองทัพเราเยอะกว่า เอ้ยมันก็เท่าเดิมไม่หว่าจะเว้นในหมาป่า
มาจากคูทิรัสผมมาจากคูทิรัส
หมาป่าเยอะจริง
เออตัวนี้ไอ้สีนี่พร้อมกับไอ้ฮิวแมนนี่เป็นชาแมนได้มันคูทิรัสเลยที่หว่า
อืม
ไปเดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวผมแทงให้
เอ้ยแต่ แต่พี่มาจากซิลเวอร์มูน
<laughs> มาจากซิลเวอร์มูน
โอ้ยที่อะไรเนี่ย
ซิลเวอร์มูน
มันไม่เท่าเดิมนะมันนี่มันไม่เท่าเดิมนะ
มานาหมดมานาหมด มานาหมดมานาหมด
มันเยอะมันเยอะกว่าเดิม
เออ มานาหมดแล้ว
อืม มูนโซนมูนโซน
เอ้าเมื่อกี้ได้อะไรไป
อ่ะชิดกดพิษ
ฮะ ฮิวเหรอ
กำลังกำลัง
เอาเอาเอา mana ไปเอา mana ไป
อ๋อเป็น buff
พี่อยู่ให้ผมหน่อย
Two Shot Aura อ๋อความเสียหายจริง
ขอบคุณครับ
ดูช็อตออร่า
มันในนั่นน่ะมันเพิ่ม damage ให้ตัวระยะไกล
เฮ้ยนี่ก็มีประโยชน์สำหรับพี่มากเลย
เย่ละ ผมผม
มีคนกดโล่ <laughs> มีคนกดอ่า scroll
สมุดนี้ได้อะไรครับ สมุดนี้เราจะได้อะไร
อ่าสมุดไหน
เลือดเหรอ ได้เลือดเพิ่มใช่ไหม
เป็น buff ถาวรมั้ง
อ๋อใช่มันมันเอาไว้กดฮิวหมูมันเป็นกดฮิวหมู
นี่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 ไอ้สมุดเนี่ย เนี่ย
อ่ามันเอาไว้ฮิวหมูมันเอาไว้ฮิวหมู Scroll of Healing
เรามาทำ challenge ช่วยชาวบ้านอย่างทันบอกว่า
ทันทันทัน
ทันไหมฮิวฮิวโอ้โห
บัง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 ทันทันก็เฮียแล้วเปลืองโคตรเลย
ฮิวฟรี
มันมันเป็นมันเป็นนี่อยู่แล้วมันเป็น pattern ของมันอยู่แล้วว่ามันต้องตาย
แค่ผมเคยช่วยได้นะเคยช่วยได้นะ
ได้นะ
เอาล่ะ
แต่
ช่วยได้
ผมเอา healing เลยนะ
เอ้ยแล้วก็มีแล้วก็มี root เหรอ root ดูด mana
พี่พี่จะเอาออร่าหรือ healing
พี่จะดูด mana แล้วกัน
เอาฮิวเผื่อไว้ก่อนก็ได้พี่พี่ฮิวไม่ทัน
เราเป็น shaman เราจะช็อตอย่างเดียว เราเป็น shaman เราจะช็อตอย่างเดียวเลย
เป็นตัวตีไกลที่ตีตี
ทับมันน้อยทับมันน้อย
ไปแล้วพี่
ยังต้องเอากำลังเสริมไหมนะเอากำลังเสริมไหมแค่นี้
พี่ไปแล้วพี่
เสริมก็เราเสริมก็เสริมก็เสริม
เออ
พี่ผมผม
เอาชิบหาย
เฮียกัน
โอ้ไม่เท่าเดิมพี่ก้องกลับมาก่อนพี่ก้องกลับมาก่อน
เฮ้ยทำไมทหารผมไม่มี
นึกว่าเท่าเดิม อุ้ยมันเป็น
ผมมาขอรับโทรศัพท์ก่อน
วอร์ด
รีบรีบฆ่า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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์ confirm confirm
ของใครอ่ะของใครอ่ะเนี่ย
ของ
ของพี่ซันนี่
เดี๋ยวเช็คก่อน
ตอนนี้สีเขียวเพื่อจะไปโทษหนึ่งเขาทหารเยอะกันจังวะ
โอ้ผมมี
ทหารแค่สองตัวเอง
พี่ผมเป็นกัปตัน
มีแค่สองตัวเนี่ยดูทีลาส
เฮ้ยผมระดับกัปตันเลยนะ ผู้กองอ่ะทำไมทหารสองคนเองอ่ะ
นั่นสิปริศนา
ระดับระดับผู้บัญชาการเลยนะ
ทหารผมก็สองคน
กัปตัน
กัปตันมันต้องมีทหารแบบล้อมดิ
ใช่
sergeant นะระดับกัปตันไงไม่ใช่ sergeant
กัปตันนี่อะไรนะผู้กอง
ของละ
ใช่กัปตันผู้กอง
ใครใครที่สิบครับ อ่า
เฮ้ยแต่ของผมมันใส่ในแคมเปญไม่ได้อะ
เอาล่อมาล่อมาแถวๆตรงเนี้ยได้ไหม
ถ้าผมอยากเล่น
ล่อพยายาม
แบบ ต่อต่อเนื่องมันต้องกดอะไรไหม
ไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวผมรอให้
รอรอรอมา มาแล้วมาแล้ว
ล่อมาว่าถ้าเราถ้าเราไปมันเป็นมันเป็นพื้นที่คอขวด
ปังอุ้ยเฮียโคตรถึก
อ๋อ ไม่แรงเลย
ฮิวโหโคตรโกงอ่ะ ไม่เหลือสามตัวเองพี่กลัวปะ
โอ้ยแค่นี้เองผมวิ่งเข้าไปผมกดปุ๊บ
สวยนะ
แม่ตกใจ จุดกูจุดกู
กินไปก่อนเก็บไว้
เอออย่าลืมฮิวนะ
ผมผมมีผมมีผมมี
มูนสโตนนี่มันแรงแรง เรื่อยๆเสียยี่สิบ damage อยู่สองวิ
จริงๆกองทัพเราเยอะมากเลยเนี่ย
ไม่อยากนึกสภาพตอนแปดคนเลย
แบบฮีโร่มันเยอะเกิน
ก็คงมีแต่ฮีโร่หรอมั้งยังไม่มี unit หรอกผมว่า
มันก็เลยว่า
เออเออมีโอกาสมีโอกาสจะลด unit ลง
Don't worry son. We'll find them and bring them home safe. เล่นไปยัง
ยิบสิครับรออะไร